สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันทัวร์โต้กับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้เอาใจสาย Honda Accord กันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมจะมีมา สอง คันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูตัวนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ แล้วตัวนี้นะครับเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน สอง คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันแต่ว่าออปชันเขาจะแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วราคาเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกันราวๆ หนึ่งแสน บาทนั่นเองเดี๋ยวก็คำนวณกันดูแล้วกันนะครับว่า หนึ่งแสน บาทกับออปชันที่ต้องจ่ายนะครับคุ้มหรือไม่คุ้ม อยากได้หรือไม่อยากได้ แต่บางคนเนี่ยนะครับบอกว่าออปชันบางตัวของ Honda Accord Hybrid Tech ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับอย่าง Sunroof เนี่ยมีไว้ก็ร้อนไม่ได้ใช้ผมไม่ชอบ ก็เป็น Honda Accord ธรรมดา Hybrid ธรรมดาไป แต่ว่าใครอยากได้แบบหรูๆนะครับ Honda Accord Hybrid Tech มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีตัว Parking Assist อ่ะตัวนี้ก็จะต้องเป็น Hybrid Tech แต่ว่าราคาจะเพิ่มกว่า หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ก็อยู่แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นสีเทานะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าดูเผินๆเลยนะ เขาก็จะเหมือนตัว Hybrid Tech แต่ว่าเขาจะไม่มีกล้องหน้ารถหรือไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ แต่ว่ามีกล้อง Honda Honda Lane Watch มาให้เหมือนกัน Honda Sensing มีมาให้เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ Full แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light มาให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนกันอ่าสำหรับตัวนี้นะครับสวยมาก คันนี้สวยจริงๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ผมมีตรวจ Full Inspection แล้วเรียบร้อยนะครับ มีมีใบ cer มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยสำหรับทั้ง สอง คันนี้นะครับ และด้านข้างตัวนี้นะครับเขาก็จะเขียนไฮบริดแบบนี้นะ และตัวล้อเนี่ยนะครับใช้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสามห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ครับ นี่หน้าหน้าล้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สี two-tone แบบนี้ ทั้ง Tech และไม่ Tech ล้อยางเหมือนกันนะนี่มี Honda Lane Watch มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ Honda Lane Watch นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี มีเสาอากาศ shark fin มาให้ กุญแจเป็น keyless ทั้งคู่นะครับ แล้วตัวนี้นี่ด้านข้างภายในสวยๆกริบๆแบบนี้ เป็นไง แผ่นข้างสวยกริบนะครับ แผ่นเพจอยู่ด้านล่าง ดึง Mark Spot ให้ดู นี่ Mark Spot อยู่ครบนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสุมซากกอไม้แน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ interior เขาจะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองเรื่องของสีนะสีของ interior เขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งสองคันนี้ ม่านด้านข้างมีมาให้นะครับ เรียบร้อย ดูดิสวยๆเลย นี่ ไงเปิดปึ้ง อ่าสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ ด้านท้ายบางคนถามเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ มี parking sensor มาให้ สอง จุดเหมือนกัน ท่อออก หนึ่ง ฝั่งเหมือนกันนะครับ มีกล้องถอยมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ ไม่มี ducktail มาให้นะสำหรับคันนี้ไม่มี ducktail มาให้ตูดเป็ดไม่มีนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ พับเบาะได้นี่ตัวนี้พับเบาะด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมี ปึ๊บ นี่เห็นปะหลุมเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อศูนย์ซากกอไม้แน่นอนแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ ไม่มียางอะไหล่นะครับมีแต่ชุดซ่อมยางมาให้นั่นเอง โอ้คันนี้สวยมาก สีแบบแจ่มมากเลยอะ ชอบเลยนะครับใครไม่อยากได้สีดำนะครับดูเป็นสีเทาเนี่ยสวยอยู่เหมือนกันนะครับนี่ถ้าเกิดลงล้อขอบยี่สิบสีดำหรือขอบสิบเก้าสีดำนะเฟี้ยวเลยเท่เลยนะครับ ดู Mark Spot ดูดิ Mark Spot คมมากทุกคนอยู่ครบเลย นะนี่เป็นไง สวยจริง สวยๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับ คันนี้เก็บรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะใครอยากได้นะครับรถพร้อมใช้เลยนะแล้วมาดูอีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นสีดำเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ด้านหน้าเนี่ยนะครับเขาจะมี Parking Sensor มาให้สี่จุดด้วยกันแต่ตัว Hybrid ธรรมดาเนี่ยนะครับจะไม่มี Parking Sensor นะตัวนี้โลโก้ด้านหน้าเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีเพิ่มกล้องหน้ามาให้ด้านล่างมี Honda Sensing มาให้เหมือนกันทั้ง Tech และไม่ Tech นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้าง ตัวนี้ซีรีส์ยางเดียวกันนะครับสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ด้านข้างคันนี้จะมี Honda Lane Watch มาให้แล้วก็กล้อง Bird Eye View มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้มี Sunroof มาให้ด้วย อ่าใครดู Honda Accord ตัวไหน Tech ไม่ Tech เนี่ยนะครับดูที่ Sunroof อย่างเดียวด้านในจะเป็นสีอัลมอนด์แบบนี้ นี่แผ่นเพจเลขตัวถังทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Mark Spot คมมากสองคันนี้ Mark Spot คมเลยคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้นะครับเป็นฟิล์มประหลอดนะขนาดหกสิบอ่า ดูดิแผงข้างสวยกริบนะครับ ไม่มีริ้วรอยนี่เป็นไง Mark Spot คมอยู่ครบหมดนะครับด้านบนมีเสาอากาศ shark fin มาให้ตัวนี้มี ducktail มาให้อย่างที่บอกนะครับนี่ ถ้าตัวไฮบริดจะไม่มี ducktail ด้านหลังมาให้ Parking Sensor ด้านหลังนะครับก็มีมาให้สี่จุดด้วยกันเพิ่มจากตัว ไฮบริดธรรมดาเนี่ยจะมีสองจุดนะครับตัวนี้จะมีสี่จุดแล้วก็พับได้เหมือนกัน นี่ เปิดมาปุ๊บเห็นไหมไม่มียางอะไหล่นะครับเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่เหมือนกันของเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าสวยจริงนะครับสองคันนี้ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากได้สองสีเข้มๆแบบนี้มีสีขาวไหมมีทักแชทมาได้เลยนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งเดี๋ยวผมส่งรูปรถให้ดูนะครับสำหรับตัว Honda Accord Hybrid สีขาวนะครับปีเดียวกันด้วยปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ แต่ว่าเฟรมมันเยอะไปแล้วนะเอาแค่สองคันนี้ก่อนนะก็เดี๋ยวสีขาวเนี่ยรีวิวแยกเอานะครับ ดูเลยโอ้สวยจัดสวยจริง ยังไง อ่าสวยมากนะครับ detail ของแต่ละคันเนี่ยนะครับเนียบเนียบเลยดูดิ ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของทั้งสองคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับการันตีความสวยนะครับของ Honda Accord ทั้งสองคันนี้แนวทุกคนเหลี่ยมรถทุกอย่างเดิมหมดนะครับแล้วฝากระโปรงเนี่ยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยนี่สีเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ mark spot ในห้องเครื่องเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมเลยนี่ครบจบนี่ Honda เนี่ยนะครับก็จะมีฝาเครื่องเป็น Honda Earth Dream แบบนี้นะครับเป็น Hybrid Tech นะ สองจุดสี่ เอ้ย สองจุดศูนย์ พูดผิดไม่ใช่ สองจุดสี่ นะครับฝาโปรงเดิมจากโรงงานมีมกมีบาร์โค้ดอยู่ครบนะครับแล้วก็คันสีดำ เหมือนกันนะครับน็อตฝาโปรงไม่ขยับเช่นเดียวกันแล้วก็มีมกมาให้นะครับ อ่ะแก้มด้านข้างน็อต mark spot ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ของเดิมจากโรงงาน อันนี้เป็นฝาเดิมนะครับที่มาจากโรงงานผลิตนั่นเองนะครับแล้วตัวเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแรงม้าเท่ากันขนาดเครื่องเท่ากันเป็น สองจุดศูนย์ ไฮบริดนั่นเอง อ่าเป็นไงสำหรับสองคันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าตัวเหลี่ยมรถทุกอย่างนะครับเดิมหมดทั้งสองคันสวยเหมือนกันทั้งสองคันเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันก่อนนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดธรรมดานะครับภายในเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย detail ทุกอย่างเขาเหมือนกันหมดเลยนะครับแตกต่างกันแค่สีแล้วก็ ออปชั่นอย่างพวกตัว ถอยจอดนะครับไม่มีนั่นเองนะตัวนี้จะตัว Hybrid Tech จะมีถอยจอดนะครับแล้วก็สลูปนะที่ไม่เหมือนกันนะครับคันนี้เข้าศูนย์อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับนี่คือ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับหน้าจอเป็น Multi Information Display นะครับแล้วก็มี Paddle Shift มาให้นะครับปรับ น้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้นะครับ Adaptive Cruise Control มีนะครับ Lane Keep มี Memory Seat มีมาให้สองเมมเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะมีกล้องถอยมี Honda Lane Watch เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นแอร์ปรับ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวานั่นเองแล้วก็ด้านในนี่มี Wireless Charging มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ามีให้เหมือนกันนะแล้วก็มีช่อง power outlet หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ หนึ่งจุดคันนี้มีกุญแจสองดอกให้ครบเรียบร้อยรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถประมูลแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ซื้อรถเช่าด้วยนะคันนี้เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับมีโหมด Econ โหมด Sport โหมด อี วี นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนั่นเองตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองจุด ที่พักแขนสไลด์ไม่ได้นะครับแต่เป็น soft touch นะใหญ่พอสมควรเลยตรงนี้สไลด์ได้นะครับถาดวางของเนี่ยด้านในมี ยู เอส บี เอ มาให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็พื้นที่ใส่ของเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับโหใส่ของได้เยอะเลยแหละเอาง่ายๆว่าถ้านึกไม่ออกนะใส่อะไรได้บ้างใส่กล่องกระดาษทิชชู่ยาวอ่ะได้สองกล่องอ่าเยอะปะล่ะเยอะนะนี่กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่ตรงนี้มีปรับมาให้แล้วดู detail เบาะทุกคนเนียนกริบสวยมาก สวยเลยถ้าเบาะสีนี้นะ กับสีน้ำตาลของ Accord Hybrid Tech นะทุกคน ถ้าเบาะมีการซ่อมมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการพ่นสีมาดูง่ายมากๆนะครับไม่เหมือนเบาะดำเบาะดำทำง่ายกว่า เบาะสีเบจทำง่ายกว่า แต่เนี่ยเบาะสีนี้กับสีอัลมอนด์เนี่ย สีน้ำตาลช็อกโกแลตเนี่ยนะครับผู้ผิดอ่าทำยากยากสุดๆเลยดูดิ detail หูทุกอย่างเนี้ยบกริบมาก ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าคือมันใหม่จริงๆอะพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยไม่มีแม้กระทั่งรอยเล็บนะครับคือมันสวยจริงๆ คือแบบแจ่มอะแจ่มเลยอะคันนี้คือแจ่มเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับ space ของ legroom นี่เหลือๆเลยนะสำหรับ Honda Accord นะครับ เห็น coupe line ตั้งแต่เสา B-pillar มาอย่างนี้ทีแรกนึกว่าหัวติดนะไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็นั่งสบายๆ แต่ว่าเขาจะไม่เหมือนโตโยต้า Camry นะครับ Camry เขาจะมีม่านด้านหลังมาให้ ตัวนี้เขาจะมีม่านด้านข้างมาให้อย่างเดียวนะซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ แล้วก็พร้อมช่อง ยู เอส บี เอ มาให้ สอง จุดแบบนี้ ตัวนี้นะครับเบาะหลังเนี่ยเขาสามารถใส่คาร์ซีทได้ สอง ตัวนะ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้นะครับ เปิดมีที่วางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่เปิดหยิบของหรือว่าใส่ของยาวๆได้นะ แล้ว detail ใหม่มาก โคตรจะใหม่เลยนะครับ ใหม่จริงๆ สุดๆ ดูดิ ใหม่กริบๆเลยอ่ะ นะ ใครที่หาอยู่นะครับ รีบๆเลยผมบอกได้เลยว่ามัน มันสวยจริงไปเดี๋ยวเราไปดูคันสีดำกันสักหน่อยนะครับว่า interior เขาจะแตกต่างกันแค่ไหนครับ คันสีดำเนี่ยนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับก็ไมล์น้อยกว่าคันสีเทานิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเขาเหมือนกันเห็นไหมแดชบอร์ดเหมือนกันลายไม้มีเหมือนกันนะครับแอร์ปรับ dual zone แยกซ้ายขวามีเหมือนกันนะครับ Wireless Charging มีมาให้นะครับ ยู เอส บี เอ ช่อง Power Outlet มีมาให้นะครับแล้วก็เกียร์เป็น พี อาร์ เอ็น ดี โหมดสปอร์ตโหมด Econ โหมด อี วี นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับนี่กุญแจสองดอกให้ครบเช่นเดียวกัน นี่เป็นไงพื้นที่เก็บของโหใหญ่ๆเหมือนกันนะครับแล้ว detail คันนี้ตัวเบาะ เบาะแจ่มมาก นี่เป็นไง เบาะสีน้ำตาลนะครับช็อกโกแลตสวยมาก ไม่มีริ้วรอยไม่มีการทำสีไม่มีการพ่นมาและแดชบอร์ดเป็น soft touch หมดเลยคันนี้นะครับที่จะแตกต่างจากตัว ไฮบริดธรรมดานี่ก็คือนี่ตัวนี้ Heads Up Display ตัวนี้มี Heads Up Display ให้นะครับสำหรับ Accord Hybrid Tech มี Heads Up Display แล้วก็นี่ มี Parking Assist อ่ามีมาให้แต่ Hybrid ธรรมดาจะไม่มีนะครับแล้วตัวนี้มีกล้อง Bird Eye View ด้วยเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอ่อเบาะปรับ Memory Seat มีมาให้สองเมมเหมือนกันนะครับแล้วดูดิความใหม่ของ ความใหม่ของรถมันใหม่มากอันนี้เอาจริงนะใหม่มากนะครับฟิล์มลามิน่าทุกอย่างครบ สวยดูดิหลังคาซันรูฟเป็นไง อ่าใครอยากได้ซันรูฟว่า Tech เลยครับใครไม่อยากได้ซันรูฟก็ไฮบริดธรรมดานะแต่ดู detail คือเอาง่ายๆนะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าออปชันของแต่ละรุ่นเนี่ย อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า ก็อยากจะดูความใหม่ความละเอียดของ ตัวรถเนี่ยนะครับนี่เลยต้องสองคันนี้เลยแล้วมีคันสีขาวอีกนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกัน แล้วผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีม่านมาให้เหมือนกันนะแล้วตัวนี้ดูดิหู detail เบาะ งดงามสวยกริบนะครับ สวยเลย ก็คือ interior ไม่เหมือนไม่ไม่ได้ต่างกันเลยครับ เหมือนกันนะครับแต่คนละสีนะครับมีช่อง ยู เอส บี มาให้ สอง จุด มีช่องแอร์มาให้ สอง จุดเหมือนกัน Leg Space Leg Room เนี่ยเหลือๆเลยโหยถ้าเป็นผมเหรอผมเลือกคันไหนดีอะตามงบเลยว่ะเอาจริงนะ ถ้างบน้อยหน่อยอยากผ่อนเบาหน่อยคันนู้น ถ้างบเยอะหน่อยอยากซื้อสดคันนี้ได้หมด อยากผ่อนเบาผ่อนหนัก แต่มันห่างกันผ่อนกันอยู่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะแต่ถ้าใครอยากได้สีขาวรีบโทรมาผมเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เดี๋ยวผมส่งรูปคันสีขาวให้ดูแล้วก็มีคลิปรีวิวแยกด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Accord Hybrid Tech และ Hybrid ธรรมดาทั้ง สอง คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะ สอง คันนี้แตกต่างกันที่ Tech และไม่ Tech นั่นเอง แล้วตัวนี้นะครับผมขายในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันสีดำผมขาย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจทั้งคันนี้และคันนี้นะครับติดต่อช่องทางการติดต่อผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง และ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะ คันนี้ผ่อนจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทั้ง สอง คันนะครับ ผ่อนอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสี่พัน บาท คันนี้ผ่อนแพงกว่าเดิมหน่อยสัก สองพัน นะครับ ตอนนี้ผ่อนอยู่เริ่มต้นที่ หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วทั้ง สอง คันนี้นะครับผมรับประกันหลังการขายให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรเหมือนเดิม ใครใช้อยู่ก็warranty เหลือๆเลย ไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ คันนี้วิ่งแสนสองคันนี้วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะ ใครที่สนใจซื้อสดไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ แล้วก็ผมรับประกันหลังการขายให้ สาม ปีใช่ไหมสองคันนี้ใครอยากจัดไฟแนนซ์นะครับไม่สะดวกมากรุงเทพผมมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ Honda Accord ทั้ง สอง คันนี้ใครสนใจกิงกังมาได้ครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ